ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพร ญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมกลับมา กับพวกเราทั้งหลาย ดังนี้ว่า ต่อไป ข้อธรรมที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม การเกิดในที่ใดนั้น ก็เป็นทุกข์ หากยังไม่พ้นวัฏสงสาร เพราะในวัฏสงสารนี้ มีความทุกข์ปนเปื้อนอยู่ เหมือนในที่แห่งหนึ่ง ที่มีฝุ่น ถึงแม้ว่าจะอยู่ ในมุมไหน ของที่แห่งนั้นก็ตาม ย่อมเปื้อนฝุ่นอยู่ดี หากอยู่ ในที่ที่มีไฟ ไม่ว่าจะอยู่ ในมุมไหนของที่แห่งนั้น ก็ร้อนอยู่ดี นอกจาก ไปจากที่นั่นแล้วเท่านั้น คือ ออกไปจากวัฏสงสาร ลูกทั้งหลายเอ่ย การที่ลูกนั้น ยังเวียนตาย เวียนเกิด อยู่ในวัฏสงสารนี้ ลูก ก็ยังไม่พ้นความทุกข์ ความร้อนอยู่ดี สวรรค์ ก็สูงขึ้นไป จากกองไฟ มนุษย์ ก็ต่ำลงมา จากสวรรค์ อยู่ใกล้กองไฟ มากขึ้น สัตว์ ก็ใกล้กองไฟ มากขึ้นอีก จิตวิญญาณ ต่างๆก็ต่ำลงไปอีก แล้ว จิต ที่อยู่ในนรก ก็โดนไฟนั้นเผาจนมอดไหม้ ลูกทั้งหลาย ลองสมมติดูเช่นนี้เถิด มีดวงกลมๆเหมือนดวงจันทร์ ใต้สุดเป็นไฟ สูงขึ้นมา เป็นภูมิจิต ที่รอการเวียนตายเวียนเกิด สูงขึ้นมาอีก เป็นภูมิของสัตว์ สูงขึ้นมาอีก เป็นมนุษย์ สูงขึ้นมาอีก เป็นชาวพญานาค สูงขึ้นมาอีก เป็นชาวสวรรค์ สูงขึ้นไปอีก เป็นผู้บำเพ็ญ เพื่อหล่อโลก ที่จะพ้นจากวัฏสงสาร แต่ ในการที่ยังอยู่ในโลกกลมๆแห่งนั้น ย่อมต้องโดน ไฟความร้อน ของโลกแห่งนั้น แผดเผา ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เรา ยังอยู่ในโลกวงกลมแห่งนั้น ถึงแม้ว่าเรา จะอยู่ในชั้นระดับใด เรา ก็จะต้องร้อนอยู่ดี ขึ้นอยู่กับว่า จะมากหรือจะน้อย เราจะอยู่ ในที่ต่ำ หรือสูง ลูกทั้งหลาย ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในที่สูง สักวันหนึ่ง จะต้องล่วงลงไป อย่างน้อยก็เกิดเป็นมนุษย์ เมื่อเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ได้ครอบครองในกายหยาบ ย่อมต้องมี ความทุกข์คือการเกิดแก่ เจ็บและตาย เป็นธรรมดา ลูกทั้งหลาย การที่เรายังวนอยู่ในนี้ จึงเป็นเหตุของทุกข์ จึงยังทุกข์อยู่ สิ่ง ที่ควรจะทำและให้กับจิตแห่งตน อย่างแท้จริง คือความพ้นทุกข์เท่านั้น นอกจากว่าเรา ปฏิบัติ ให้จิตนั้น หลุดไปจาก ที่แห่งนั้น หลุดไป จาก โลกกลมๆแห่งนั้นไปแล้ว ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เรา จะหลุดไปสู่ จุดที่พ้นทุกข์ได้ จิตนั้น ต้องเป็นสุข สงบ ไม่ ยึดติด ยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งใดๆ ทั้งหมดทั้งสิ้น เรา จะต้องอยู่ ใน การ ภาวนา เพื่อให้จิตนั้น ได้มีแสงสว่าง รู้เห็นสรรพสิ่งเป็นธรรมดา แล้วจิต จะออกจาก วัฏสงสาร นั้นได้ การที่เรา ยังอยู่ ในไฟ ในกองไฟนั้น ถึงแม้ว่าเรา จะอยู่ในมุมใด จุดใดก็ตาม เรา ก็จะยังร้อนอยู่ ในที่แห่งหนึ่ง ที่มีฝุ่น พัดไปมา เยอะแยะมากมาย หากเรายังอยู่ ในที่แห่งนั้น ไม่ว่าจะอยู่ ในมุมไหนก็ตาม เรา ย่อมต้องเปื้อน ฝุ่นนั้นอยู่ดี นอกจากว่า เรา ออกไปจาก ที่นั่นแล้ว เท่านั้นเอง ลูกทั้งหลาย ในวัฏสงสารนี้ ไม่มี อะไรเลย ที่จะยึดเป็นเรา เป็นของเราได้ อย่างแท้จริง เพราะเขา ก็มีอยู่ อย่างนั้นของเขา เขามาเดี๋ยวเขาก็ไป แม้แต่ร่างกาย ของเรา ที่เรายึดว่าเป็นของเรา ไม่ว่าจะเป็นกาย ของเทพเทวดา ของมนุษย์หรือสัตว์ สัตว์ ในนรก เป็นกายที่สุขสบาย เป็นกายที่ลำบากทุกข์ยาก เมื่อถึงเวลา ที่เขาจะเปลี่ยน เขาก็เปลี่ยน ไปตามกาลเวลาของเขา เราไม่อาจ ที่จะยึด เขาเอาไว้เป็นของเราได้ เทวดา ก็ต้องกลับไปเกิดเป็นมนุษย์ เพราะตนต้องไปต่อบุญ สิ้นบุญที่สั่งสมไว้แล้ว ต้องไปเก็บเกี่ยว สั่งสม ถึงแม้จะเป็นเทวดา ถ้ายังมีความลุ่มหลงอยู่ บางทีก็ถูกส่งไปเกิด ความสวยงาม กายที่สวยงาม บ้านที่สวยงาม สิ่งที่เป็นสุขสบายเหล่านั้น ก็ไม่เที่ยงแท้เลยลูกเอ๋ย ในที่สุดก็ต้องไปเกิดอยู่ดี ในที่สุดต้องพลัดพรากต้องจากความสวยงามเหล่านั้น เพราะมันไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา เพราะมันอยู่คู่ในวัฏสงสารนี้ เราไม่อาจยึดถือยึดมั่นมันเป็นของเราได้ กายที่มาเกิดเป็นมนุษย์ เรามายึดว่าเป็นเราเป็นของเรา สมบัติเข้าของลาภยศตำแหน่ง สิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น เรายึดติดยึดมั่นว่าเป็นเราเป็นของเรา ท้ายที่สุดเราก็ต้องตายไปคืนไว้กับโลกอีก ต้องพลัดพรากจากสิ่งที่มีที่เป็นที่เรารักหวงแหนทั้งหลายเหล่านั้นในที่สุด เราไม่อาจจะฝืนยึดเอาไว้เป็นของเราได้ ถึงแม้จะเกิดไปอยู่ในโลกนรก มีกายเป็นสัตว์นรก ทุกข์ทรมานมากขนาดไหน เมื่อถึงเวลาที่เรานั้นจะหลุดออกมาจากที่นั่น เราก็ต้องมาจากที่นั่น พ้นจากกายที่น่าเกลียดน่ากลัว พ้นจากกายที่ตกต่ำเป็นทุกข์โดนเผาทรมานนั้นอยู่ดี เมื่อพ้นจากที่นั่น เราก็สลายจากความทุกข์กลับมาเกิดเป็นมนุษย์เช่นดังเดิม แม้จะเกิดเป็นมนุษย์ จะเกิดเป็นเทพยดา จะเกิดเป็นใครคนใดคนหนึ่ง แม้จะวนอยู่ในจุดใด มุมใดของวัฏสงสารนี้ จะขึ้นหรือจะลง จะอยู่ที่ตรงไหน ก็ไม่อาจที่จะยึดว่าสิ่งใดเป็นของเรา สิ่งที่เราได้คือ ความสุขเพียงชั่วครู่ ความทุกข์เพียงชั่วคราว สุขและทุกข์ปนเปื้อนอยู่อย่างนั้น แต่ลูกทั้งหลายเอ๋ย เมื่อเรา มองดูอย่างแท้จริง ความทุกข์นั้นมากกว่าความสุขเป็นแน่แท้ ไตร่ตรองทบทวนดูให้ดี ความทุกข์นั้นซ่อนอยู่ ในความสุขด้วย แต่ความสุขไม่ได้ซ่อนอยู่ในความทุกข์ เมื่อตัดแบ่งออกมา ทุกข์จึงมีมากกว่าสุข จิตของเราเป็นผู้หลงอยู่ จึงทุกข์อยู่ อยู่อย่างนั้น วนขึ้นวนลง กลับไปกลับมา ไร้ที่ยึดติดไร้ที่จะยึด ว่าเป็นเราเป็นของเราได้ แท้ที่จริงแล้ว เราก็เหมือนโดนหลอก ให้ทำงานไป ให้ทุกข์ไป ทรมานไป ท้ายที่สุด ไม่รู้เลยว่าทำเพื่ออะไรกัน ความสุข จับต้องเก็บไว้เป็นของเราไม่ได้ ความทุกข์เมื่อถึงเวลาเขาก็ไป ถึงเวลาเขาก็มา ทั้งสุขทั้งทุกข์ลาภยศตำแหน่งเข้าของสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น เขาจะมาเขาก็มา เขาจะไปเขาก็ไป เราต่างหากละลูกเอ๋ย ที่โดนสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ หลอก ให้วิ่งตามเขา ความทุกข์มา ก็วิ่งหนี ยิ่งวิ่งหนีก็ยิ่งทุกข์มาก ความสุขมาวิ่งเข้าหา ยิ่งวิ่งเข้าหา ก็ยิ่งห่างจากมันไป ปรารถนาสิ่งใดจะไขว่คว้าไว้ วิ่งเข้าหาสิ่งนั้นมีแต่ความทุกข์ที่จะได้ไป ปรารถนาจะหนีให้พ้นไปจากความทุกข์ ยิ่งวิ่งเท่าไหร่ มันยิ่งวิ่งไล่ตามเรา ลูกทั้งหลายเอ๋ย แล้วลูก จะวิ่งวุ่น โดนมันหลอก จมอยู่กับมัน อยู่อย่างนี้ไปเพื่อสิ่งใด จงสงสาร ตนเองเถิดลูกเอ๋ย จิตของลูกนั้น เหมือนเด็กน้อยที่โดนหลอก หลอกให้วิ่งไปวิ่งมา รางวัลที่ได้มาคือขนมหวาน ที่ได้กินเป็นบางครั้งบางที และแล้วขนมหวานนั้นก็กลับไปทำลายสุขภาพแห่งตน ทำให้ป่วยบ้าง ไอบ้าง ฟันหลอบ้าง ไม่เห็นจะเกิดประโยชน์อะไรกับตนเลย มีแต่จะให้โทษกับตนเท่านั้น อย่ามัวแต่ลุ่มหลงอยู่กับขนมหวานเหล่านั้นเลย จงเดินออกมาเถิด ย่างก้าวที่หนึ่ง คือศีล ย่างก้าวที่สองคือธรรม ย่างก้าวที่สาม คือสมาธิ ย่างก้าวที่สี่ คือปัญญา จงเดินตามมาเถิด แล้วจิตของลูกนั้น จะเป็นอิสระ พ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ลูกทั้งหลายเอ่ย ไม่มีใครหรอกลูก ที่จะช่วยลูกได้ นอกจากตัวของลูกนั้น ได้เปิดใจ ให้กับ การเดินทางออกจาก ความพ้นทุกข์ ด้วยการ รักษาศีล ภาวนา ให้รู้เห็น ตามความเป็นจริง บุคคล ที่ยังไม่รู้ความเป็นจริง จึงยังหลงอยู่ ทุกข์อยู่ วนอยู่เช่นนั้น บุคคล ที่รู้ตามความเป็นจริงแล้ว เขาจะเดินออกไปจากที่นั่น แล้วจะไม่ต้องไปวิ่งวุ่น เป็นทุกข์อยู่อีกเลย จงประพฤติปฏิบัติ กระทำตน ให้แจ่มแจ้ง ในสรรพสิ่งเถิด เพราะคน ที่เขากระจ่างแจ้งแล้ว เขามีแต่นั่งดู ผู้อื่นนั้น วิ่งวุ่น เขาจะไม่วิ่งด้วยไม่เหนื่อยไม่ทุกข์ด้วยเลย บุคคล ที่ยังลุ่มหลงอยู่ยึดติดอยู่ เขาก็จะวิ่งวุ่น อยู่อย่างนั้นและไม่รู้ตามความเป็นจริง เหนื่อยไหมล่ะลูกเอ๋ย กับการที่ต้องวิ่งวุ่น วิ่งวน ไม่จบไม่สิ้น เดินออกมาเสียเถิด แล้วชีวิตของลูกจะได้ไม่เหนื่อยอีกต่อไป
สาธุ